สวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านครับ วันนี้ผมได้มาแบ่งปันถ้อยคำในสองโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดกล่าวว่าในที่สุดนี้พี่น้องทั้งหลายขอลาก่อนท่านจงปรับปรุงตัวให้ดีจงฟังถ้อยคำคำวิงวอนของข้าพเจ้าจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจงอยู่ร่วมกันอย่างสันติและพระเจ้าจะทรงและพระเจ้าแห่งความรักและสันติสุขจะทรงสถิตอยู่กับท่านในบริบทนี้นะครับเริ่มเลยนะครับหนึ่งคำกล่าวลาแต่ไม่ใช่จุดจบเปาโลได้เขียนข้อสุดท้ายนี้ไว้ในจดหมายฉบับที่สองถึงชาวโครินธ์เหมือนคำอำลาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยนะครับเขาไม่ได้เพียงลาก่อนแต่เขาย้ำถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชุมชนของคริสตคริสต์ควรดำเนินชีวิตต่อไปจงปรับปรุงตัวให้ดีจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจงอยู่ร่วมกันอย่างสันติคือคำเหล่านี้สะท้อนถึงเป้าหมายของคริสตจักรในความรักความสามัคคีและความชอบธรรมนะครับจงปรับปรุงตัวให้ดีการเติบโตก็คือการเติบโตในฝ่ายวิญญาณและฝ่ายร่างกายนะครับฝ่ายจิตใจพระคำตอนนี้ไม่เพียงเน้นเรื่องพฤติกรรมภายนอกแต่หมายถึงการกลับใจใหม่การเติบโตและการเปลี่ยนแปลงจากภายในสู่ภายนอกเปาโลได้เรียกร้องให้คริสเตียนทุกคนไม่ย่ำอยู่กับที่ก็คือไม่เดินอยู่กับที่นั่นเองครับคือไม่จมอยู่ที่เดิมพระเจ้าเรียกเราให้เติบโตขึ้นเป็นเหมือนพระคริสต์ในเอเฟซัสบทที่สิบบทที่บทที่สี่ข้อสิบเอ็ดได้ข้อสิบสามนะครับเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสามตัวเองคือคุณลองถามตัวเองก่อนนะครับว่าฉันยังอยู่ที่เดิมไหมอยู่ในความเชื่อเดิมๆหรือไม่กำลังก้าวไปข้างหน้าหรือยังนะครับสามจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในบริบทนี้ก็คือความรักความสามัคคีในพระคริสต์นะครับ ในยุคของความแตกแยก การอยู่ร่วมกันอย่างมีความหมาย และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นพยานมีพลังที่สุดถึงพระเจ้า เป็นพยานที่มีพลังที่สุดถึงพระเจ้า ความสามัคคีไม่ใช่เหมือนกันทุกประการนะครับ แต่คือการมีใจและจุดมุ่งหมายเดียวกันเพื่อพระเยซูคริสต์ พระเยซูอธิษฐานว่าให้ทั้งหลาย ให้เขาทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบเอ็ด เพราะการสามัคคีคือกุญแจสู่พระเจ้า เพราะกุญแจพระการเพราะการสามัคคีธรรม คือการมีกุญแจไปสู่พระพรของพระเจ้า สี่ จงอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะครับ ชีวิตแห่งพระคุณ ความสันติสุขเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสอง และเป็นคุณลักษณะของผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้า ไม่ใช่สันติสุขแค่ภายนอก แต่คือสันติสุขภายในที่มีจากพระคริสต์จงให้อภัย จงช่วยเหลือ ไม่เอาชนะ แต่สร้างสันติครับ ห้า พระสัญญาพระเจ้าแห่งความรักและสันติสุขจะทรงสถิตอยู่กับท่าน คือคำสัญญาที่เปาโลได้ปิดท้ายอย่างทรงพลัง พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก พระเจ้าจะทรงไม่ทอดทิ้งเราแม้แต่เรายังล้มอยู่ ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ทรงให้ใจสงบในท่ามกลางความวุ่นวาย และพระองค์จะอยู่กับท่าน นี่ไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือ แต่คือการทรงสถิตของพระเจ้าในตัวเราทุกคนนะครับ มาถึงข้อสรุปนะครับ ชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงต้องมีการปรับปรุง ปรับเปลี่ยน แก้ไขจิตใจจิตใจภายในนะครับ ความรักในหมู่พี่น้องต้องมีนะครับ และการแสวงหาสันติสุข และการแสวงหาสันติสุข หากหากเราดำเนินชีวิต ติดสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าจะทรงเป็นความรักและสันติ จะทรงอยู่กับเรา คำถาม เราไป เราได้ปรับปรุงตัวเองในความเชื่อบ้างหรือไม่ครับ หรือว่าเราได้เป็นเหตุให้เกิดความสามัคคีในคริสตจักรหรือเปล่าครับ หรือเราเป็นผู้นำความสงบหรือต้นเหตุ หรือเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายในคริสตจักรครับ ลองคิดใคร่ครวญดูก่อนนะครับ เรามาอธิษฐานกันครับ ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและความเมตตาสันติสุข ขอทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่อยู่ในพระคริสต์จงมีแต่พระองค์ จงมีใจที่เหมือนพระองค์ จงมีน้ำหนึ่ง จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระคริสต์และเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้ที่มืดมน ขอสันติสุขมีแด่พวกเรา ทั้งในครอบครัวและในคริสตจักร ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน